สวัสดีค่ะ นางสาวรัตติรสภูมิสูงเนิน หรือน้ำอิงนะคะ วันนี้น้ำอิงจะพาทุกคนไปดูของดีของอำเภอนากลาง จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ดิฉันนางทิติยาพรเพลินจิตนะคะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าฝ้ายกระตุยบ้านโป่งแคนะคะ
มื้อวานนี้มื้อวานนี้มื้อวานนี้ข่อยนั่งอยู่เถียงนาเจ้าจูงควายมาละเปหยังคือบ่แว โอ้ยลำใส่ละแม่
พี่ใหญ่นี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ตรงป่าฝ้ายค่ะ อันนี้ตรงป่าฝ้ายมากเลยเห็นดอกขาวนวลนะคะ
อ๋อ แล้วเรามาทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้เราจะมาเก็บฝ้ายเพื่อจะเอาไปอิ่วไปเข็นเอาไปผลิต
อ๋อ
ผ้าฝ้ายค่ะ
งั้นสอนน้ำอิงเก็บหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะไปเราไปกัน สีกระตุยหรือสีขาว เก็บเสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขบวนการการผลิตเป็นเส้นใยฝ้ายแล้วก็เป็นผืนผ้าสวยๆอย่างที่เราสวมใส่นี้เนาะน้องอิงน้ำเนาะ
ค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ไปกันค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ